สองโครินธ์บทที่สิบสองมีสิ่งที่น่าสนใจอยู่สามจุดใหญ่ๆนิมิตที่เปาโลได้อวดและการสำแดงซึ่งมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า Revelation คือการเปิดเผยหรือวิวรณ์ที่พระเจ้าเปิดเผยนั้นจุดแรกก็คือเรื่องของสวรรค์ชั้นที่สามมีตอนเดียวเท่านั้นพระคัมภีร์บันทึกตั้งแต่ปฐมกาลยันวิวรณ์เนี่ยพูดถึงเรื่องสวรรค์ชั้นที่สามเนี่ยที่พระเจ้าเปิดเผยแก่เปาโลจะบอกว่าชายคนนี้เชื่อพระเจ้ามาสิบสี่ปีถูกรับขึ้นไปสวรรค์ชั้นที่สามแต่ไปทั้งกายหรือไม่ไม่รู้แต่ข้าพเจ้าทราบนี่คือการสำแดงจากพระเจ้าเมื่อคนนั้นถูกรับไปยังเมืองบรมสุขเกษมภาษาอังกฤษไม่ได้พูดเราเลยนะครับแต่ภาษาไทยนี่แปลว่าถูกรับไปที่เมืองบรมสุขเกษมแสดงว่าเมืองบรมสุขเกษมนั่นคือแค่สวรรค์ชั้นสามตรงนี้เราไปศึกษากันในวิวรณ์แต่ที่แน่ๆเรารู้ว่าคนที่เชื่อพระเจ้าสิบสี่ปีตายไปได้ไปอยู่สวรรค์ชั้นที่สามเรียกว่าเมืองบรมสุขเกษมจุดที่สองก็คือว่าเปาโลบอกข้าพเจ้าไม่อวดเลยนะว่าพระเจ้าสำแดงให้เห็นจุดนี้อยากจะให้รู้ว่าเปาโลนั้นรู้ว่าพอใครเสียชีวิตไปหรือใครที่เชื่อพระเจ้าแล้วเมื่อจากโลกนี้ไปอยู่สวรรค์ชั้นไหนเปาโลบอกข้าพเจ้าเห็นพระเจ้าสำแดงวิวรณ์ให้รู้ Revelation เป็นการสำแดงในข้อที่หนึ่งเลยพระเจ้าสำแดงให้เปาโลได้รู้แต่เปาโลบอกว่าข้าพเจ้าไม่อยากจะอวดตรงนี้ไม่อยากอวดเลยเพราะรู้เลยว่าใครเนี่ยเมื่อเชื่อพระเจ้าแล้วเสียชีวิตนั้นจะไปอยู่ที่ไหนเปาโลบอกรู้เลยแต่สิ่งนี้ไม่อยากอวดแต่จุดที่อยากจะอวดก็คืออวดความอ่อนแอของตัวเองเขาบอกว่าข้าพเจ้ามีหนามใหญ่อยู่สามหนามมีหนามในเนื้อหนังหนามในเนื้อหนังหมายความว่าความอ่อนแอทางร่างกายหรือความบกพร่องในร่างกายหรือจุดอ่อนของร่างกายซึ่งทุกคนมีจุดอ่อนในเนื้อหนังหนามใหญ่ของเปาโลเนี่ยมีสามหนามแล้วเปาโลบอกอธิษฐานขอให้หนามออกพระเจ้าบอกพระคุณพอแล้วอย่าให้ออกเลยไม่งั้นเปาโลจะหยิ่งเกินไปทุกคนเนี่ยจะมีหนามเพื่อที่จะไม่หยิ่งเปาโลมีหนามสามอย่างหนึ่งสายตาสายตาของเปาโลเป็นสายตาที่สมัยก่อนไม่มีแว่นถามว่าทำไมเปาโลสายตาเสียเวลาเขียนหนังสือตัวเท่าหม้อแกงเวลาเขียนจดหมายมาเนี่ยถ้าลายมือเปาโลรู้แล้วตัวใหญ่มากเพราะเปาโลสายตาไม่ดีทำไมเปาโลสายตาไม่ดีเพราะที่ถนนไปดามัสกัสแสงสว่างจ้าเข้าที่ในตาเปาโลตาบอดไปสามวันนั่นแหละเป็นสาเหตุที่เปาโลสายตาเสียทำให้นึกถึงไม่เคยลืมเลยว่าที่เมืองดามัสกัสแสงจ้านั้นเป็นเหตุเรียกมาว่าเจ้าข่มเหงเราทำไมแล้วเนี่ยเป็นหนามในเนื้อที่อธิษฐานที่ไรเปาโลก็รู้ทันทีว่านั่นคือการข่มเหงที่เขาข่มเหงคริสเตียนที่เขาฆ่าคริสเตียนหนามที่สองเรื่องภรรยาไม่สามารถจะพาภรรยาไปได้คนอื่นพาภรรยาไปด้วยอัครทูตคนอื่นเขาพาภรรยาไปแต่เปาโลไม่มีสิทธิ์พาไปเพราะอันตรายขนาดตัวเองยังเอาชีวิตแทบจะไม่รอดจะพาภรรยาไปยืดได้ยังไงถ้าเรารู้ว่าเราไปคราวนี้ไม่แน่ว่าจะได้กลับมาหรือเปล่าเราก็คงไม่พาคนที่เรารักไปหนามที่สามเนี่ยคือเรื่องของการมันฟ้องในจิตใจตลอดเวลาถึงการที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนคอยข่มเหงไปฆ่าเขาเยอะจับคริสเตียนขังคุกจับคริสเตียนเฆี่ยนตีเพราะนั้นทุกครั้งพี่น้องคริสเตียนเนี่ยพอเปาโลมาหนีกันหมดเนี่ยมันเป็นหนามที่ไม่มีใครเขาไว้ใจเปาโลมันขมขื่นแต่เปาโลอภัยบอกว่าความอ่อนแอ มีตรงไหนฤทธิ์เดชก็เต็มขนาดที่นั่นเปาโลบอกนี่หนามในเนื้อเนี่ยอธิษฐานยังไงก็ไม่หลุดนี่ขนาดอัครทูตนะแต่มันสามหนามที่ยิ่งใหญ่มากหนึ่งสายตาสองอันตรายมากในการรับใช้คือจำไว้นะครับทุกคนน่ะมีหนามทั้งนั้นแต่พระคัมภีร์บอกว่าพระคุณก็เพียงพอแล้วบางคนเนี่ยชีวิตเบื้องหลังเนี่ยก็เป็นหนามตัวเองความล้มเหลวในชีวิตก็เป็นหนามบางทีพระเจ้าอนุญาตให้เรามีเบื้องหน้าเบื้องหลังในทางที่ล้มเหลวไม่ใช่สิ่งเหล่านั้นจะเป็นเหตุให้เราเกลียดพระเจ้าแต่พระเจ้าทรงนำให้มาหาพระเจ้าภายหลังจากที่เราล้มเหลวในอดีตก็เพื่อจะได้เห็นว่าพระคุณของพระเจ้าเนี่ยทำให้เราได้มีชัยชนะเหนืออดีตและเราสามารถจะยืนหยัดและดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างสง่าผ่าเผยอย่างเปาโลเนี่ยถึงแม้ว่าคริสเตียนเยอะแยะไปหมดเขาไม่ต้อนรับเพราะเขากลัวแต่เปาโลก็ประกาศกับคนใหม่ๆพี่น้องชาวโครินธ์หรือมาซิโดเนียหรือหลายกลุ่มหลายพวกเขายิ้มรับเปาโลเพราะนั้นในเอเชียไมเนอร์หรือเอเชียน้อยเนี่ยยินดีต้อนรับเปาโลแต่ในกรุงเยรูซาเล็มไม่ใช่เพราะเปาโลทำมาเยอะแล้วพี่น้องที่กระจัดกระจายจากกรุงเยรูซาเล็มก็เที่ยวกระจายข่าวพูดทั่วไปหมดทำให้พี่น้องคริสเตียนนั้นกลัวว่าไม่รู้ว่าเปาโลเนี่ยเป็นสายลับหรือเปล่าเป็นความขมขื่นเป็นความเจ็บปวดเป็นความอ่อนแอแต่เปาโลบอกข้าพเจ้าอยากจะอวดความอ่อนแอไม่อวดถึงความยิ่งใหญ่จุดที่สามที่น่าสนใจคือว่าลักษณะแท้จริงของอัครทูตเขาทำยังไงกันในข้อสิบสองมีสี่ประการอันที่หนึ่งความเพียรความเพียรคือมานะอดทนพยายามทำไม่ท้อถอยถ้าล้มก็ทำใหม่ถูกคนอื่นเขาว่าก็ยังทำต่อไปถึงแม้ว่างานเล็กน้อยก็ยังทำต่อไปเขาเรียกว่าเพียรเพียรพยายามคือเวลาคนจะมีความเพียรเนี่ยมันต้องมีนิมิตมี vision มีเป้าหมายมันถึงจะเพียรได้สองหมายสำคัญคืออะไรอย่างหมายสำคัญที่รู้ได้ไงว่ากุมารเยซูจะมาเกิดมีหมายสำคัญอะไรดาวบนฟ้ากีเดียนหรือกิเดโอนจะรับใช้กีเดียนก็ขอหมายสำคัญให้เงาหดได้มีหมายสำคัญต่างๆเหล่านี้คือหมายความว่าคนที่เป็นอัครทูตเนี่ยสามารถที่จะขอหมายสำคัญแล้วก็บอกให้คุณทั้งหลายว่าต่อไปนี้หมายสำคัญจะเป็นอย่างนี้โยชูวาหมายสำคัญคือดวงอาทิตย์หยุดกึ่งกลางฟ้าได้ผู้นำต่างๆหรือผู้รับใช้เนี่ยที่พระเจ้าใช้เขาจะมีหมายสำคัญอัครทูตจะมีหมายสำคัญต่อไปการอัศจรรย์การอัศจรรย์เป็นยังไงครับเปาโลอัศจรรย์เยอะแยะเลยเปโตรนี่เงาเปโตรผ่านในคนก็หายโรคเพราะเรื่องของการอัศจรรย์เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการหายโรคคนตายเป็นขึ้นมาได้การอัศจรรย์ต่างๆเรื่องของการหายโรคอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่คนที่มาเชื่อพระเจ้ากลับใจมาเชื่อพระเจ้าถือเป็นการอัศจรรย์ยิ่งใหญ่มากเพราะรักษาข้างในแต่โรคเนี่ยเรามองเห็นคือข้างนอกตาบอดมองเห็นได้หูหนวกได้ยินต่างๆเนี่ยเรามองเห็นแล้วก็ตื่นเต้นคนง่อยที่ประตูงามลุกขึ้นกระโดดโลดเต้นสรรเสริญพระเจ้าคนง่อยที่หย่อนลงมาจากหลังคาหายเดินได้พวกนี้คืออัศจรรย์และประการที่สี่คืออิทธิฤทธิ์อิทธิฤทธิ์เป็นยังไงสั่งลมสั่งคลื่นสั่งให้น้ำน้ำล้างเท้ากลายเป็นเหล้าองุ่นสามารถจะทำอะไรต่างๆได้อย่างเอลียาใช่ไหมสั่งไฟลงจากฟ้าลงมาเผาเครื่องสัตวบูชาเอลิชาก็สั่งให้กองทัพของพระเจ้า ลงมาได้ทำให้กองทัพของอีกฝ่ายหนึ่งพ่ายแพ้นั่นคืออิทธิฤทธิ์นี่คือลักษณะของอัครทูตซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ต้องเพียรพยายามต้องมีหมายสำคัญทำให้เขาอดทนมีการอัศจรรย์คือได้มีคนเชื่อมีคนหายโรคถามว่ามีฤทธิ์เดชไหมก็มีแต่ก็ไม่เห็นบ่อยมันน้อยมากบอกว่าแล้วพวกท่านเสียเปรียบคริสตจักรอื่นอย่างไรบ้างล่ะเราบอกท่านเสียเปรียบไปแล้วข้าพเจ้าไม่ได้เป็นภาระให้ท่านนั่นคือท่านเสียเปรียบรู้ไหมลูกที่ไม่ได้เลี้ยงพ่อแม่เนี่ยเสียเปรียบนะเพราะอะไรไม่มีโอกาสได้ตอบแทนบุญคุณจำนะหวานอะไรจะได้รับอันนั้น